สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Bear Tips นะครับจะมาโชว์ การทำสปาเก็ตตี้ คาโบนาร่า แบบที่หลายๆท่านเนี่ยคนไทยเนี่ยชอบรับทานมาก แต่ที่เรารับทานกันเนี่ยจะเป็นแบบใส่ครีม นะมันจะแบบว่าข้นๆครีมๆหน่อยนึง ซึ่ง original แล้วเนี่ยจากอิตาลีเนี่ยเขาจะไม่ใส่ครีม เขาจะใส่แบบเฉพาะไข่กับชีส ลองดูว่ามันจะออกเป็นแบบไหน ที่สำคัญทำง่ายมาก สามารถทำตามได้เลยนะครับ ผมลองผิดลองถูกมาเยอะละ แต่วิธีนี้ได้รับคำแนะนำจากเชฟท่านหนึ่ง ซึ่งรับรองว่าออกมาอร่อยแน่นอน ไปดูกัน
อย่างแรกเลยนะครับที่ต้องเตรียมคืออันแรกคือเส้นสปาเกตตี้ของผมใช้ยี่ห้อนี้เลยครับซื้อจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ของผมเนี่ยเลือกเป็นเบอร์5เนาะแล้วก็ เวลาซื้อสปาเกตตี้ต้องดูนะครับว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยวิธีการที่จะเอามาเขาเรียกว่าเอามาต้มเนี่ย จะต่างกันนะส่วนตัวนี้ใช้เวลาต้ม5นาทีถ้ายี่ห้อไหนบอก คำแนะนำยังไงก็จะต้มตามนั้นนะครับแล้วก็มีพาเมซานชีสนะครับพาเมซานชีสเป็นแบบผงนะครับยี่ห้อคราฟครับแล้วก็มีไข่ไก่2ฟองต่อ1ออเดอร์นะครับมีพริกไทย นะครับพริกไทยดำนะครับแล้วก็มี เกลือนะครับเกลือ แล้วก็จะมี กระเทียม เบคอนและ น้ำมันพืช นะครับผม เริ่มต้นเลยนะครับเราจะใส่เกลือนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะลงไปในน้ำที่เดือดนะครับโอเค เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับตัวสปาเกตตี้ นะครับแล้วก็เราจะใส่น้ำมันพืช ลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เส้นมันไม่ติดกันนะครับ โอเค ใส่เส้นลงไปครับ โอเคในระหว่างที่เรากำลังรอเส้นต้มนะครับ ในระหว่างที่เรารอเส้นต้มนะครับ เราจะเอาพริกไทยเนี่ย มาบด มาป่นเพราะว่าเราจะใช้เฉพาะ พริกไทยผงละเอียดเท่านั้นนะครับในการโรยไปในสปาเกตตี้ของเรา เราจะไม่ใช้พริกไทยหยาบเพราะฉะนั้นเราต้องบดพริกไทย ให้เป็นผงก่อน นะครับ เอาแบบละเอียดเลย ถ้าจริงๆท่านใดกลัวมันไม่ละเอียดก็สามารถใช้ตะแกรงตรงนี้ กรองแล้วก็เอาเฉพาะตัวที่มันหล่นลงไปเม็ดใหญ่ๆก็จะอยู่ข้างบนก็ได้นะครับแต่อันนี้มันละเอียดแล้ว นะครับขั้นต่อไปนะครับหลังจากไทยปุ๊บเราก็ต้องเตรียมไข่นะครับ วิธีการคือเราจะตอกไข่ โดยที่เราจะไม่เอาไข่ขาวนะครับ ครับเราก็จะตอกไข่แดง เอาเฉพาะไข่แดงนะครับ ปึ๊บ โอเค ติดไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่เน้นๆว่าเอาไข่แดงนะครับแล้วก็ โอเคทิ้งไข่ขาวไป ปึ๊บโอเค หลังจากที่เราได้ไข่แดงมาแล้วครับ ส่วนผสมสำคัญต่อไปก็คือชีสนะครับ ได้ชีสปุ๊บ หลังจากนั้นเราจะใช้ชีสนะครับ ชีสเปิดฝาออกมาแล้วก็ใส่ลงไปตามชอบนะครับ ใครชอบชีสเยอะๆ ก็ใส่ลงไปเยอะๆหน่อย วันนี้หลักๆก็จะมีเฉพาะ ชีสกับไข่แดงนะครับ ไม่มีครีมซอส นะครับ โอเค หลังจากได้ชีสเสร็จแล้ว เราจะทำการ หั่นเบคอน ให้ได้ไซส์ ตามที่เราต้องการ ผมจะใช้บางท่านอาจจะใช้ เบคอนเอาไปทอดไฟอ่อนๆ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ เพื่อทำเป็นเบคอนกรอบโรยข้างบนก็ได้ นะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ทำนะครับ เราจะใช้ เบคอนสำหรับผัดเท่านั้นนะครับ หลังจากได้เบคอนเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะมา บดกระเทียม แครกกระเทียมออกนิดนึง นะครับ โอเค ตามนี้ก็จะได้เบคอนหั่น ได้ไข่ที่ผสมกับชีส แล้วก็เนยเค็ม เตรียมไว้สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ
หลังจากเตรียมวัตถุดิบพร้อมเราก็จะเปิดไฟนะครับ เปิดไฟใช้ไฟกลางก่อนได้นะครับ ใช้ไฟกลางก่อน นะครับไฟกลาง เริ่มต้นด้วยเบคอน ที่เรา จะเอาไปทำกับสปาเกตตี้นะครับ หลังจากใส่เบคอนลงไปแล้ว เราก็จะวางกระเทียมไป สัก 2-3 เม็ด แล้วก็โอเคเราใช้ไฟกลางก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เร่งให้มันไฟอ่อนไม่งั้นเดี๋ยวเบคอนจะไหม้ ซะก่อนนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เรารอเราก็จะผัด เบคอนกับกระเทียมให้หอมๆเบคอนเราจะผัดจนมันกรอบเลยก็ได้นะครับ หรือ บางคนอาจจะชอบที่จะทำให้เบคอนมันเป็นลักษณะแบบ ไม่กรอบเป็นนิ่มๆหน่อยครับระหว่างนั้นเราก็จับเวลาอยู่แล้วก็จะชิมเส้นนะครับ ว่าเส้นเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เส้นเราเริ่มได้นะครับ
เราจะทำการ คนก่อน คนตัวไข่กับตัวชีสที่เราเตรียมไว้ ครับ คน ให้เข้ากัน โอเค คนให้เข้ากัน
วิธีการก็คือ ปิดไฟเส้นก่อนนะครับ แล้วก็เอาเส้นเนี่ย ใส่ลงมาเลย ปิดไฟนะครับ ตอนนี้เราปิดไฟ ตัวเบคอนเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองหม้อนะครับ ทั้งสองเตา ทั้งเส้นและเบคอนเราปิดไฟหมดแล้วนะครับ
เส้นมาก็จะทำการผัดนะครับ ผัดกับตัวเบคอนนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ใส่เนยลงไปหน่อยนึง นะครับครึ่งอันก็ได้ครับ เนยนะครับ ตอนนี้ไฟปิดนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้ไฟปิด นะครับ ไฟปิด มันจะเริ่มแห้งเอาน้ำลงไปนะครับ กวักน้ำลงไปนะครับ โอเค แล้วก็พริกไทยที่เราเตรียมไว้ โรยลงไปเลย สะบัดหน่อย โอเค ตอนนี้ต้องการให้ความร้อนระบายออกไปจากตัว กระทะเรานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปเนื่องจากว่าถ้าเราใส่ไข่ลงไปที่กระทะมันร้อนเนี่ยเราไม่ปิดไฟเนี่ยไข่มันจะสุกนะ มันก็จะไม่เป็นครีมซอสอย่างที่เราตั้งใจไว้ เราก็เลยต้อง ปิดไฟก่อนแล้วก็ใส่กระเทียมไปฟ้าบ หลังจากนั้นนะครับพอกระทะอุณหภูมิลงแล้วเราใส่ไข่ลงไปเลยครับ
ถ้าเราเสียดายไข่ที่มันติด จานอยู่แล้วก็เอาเส้นขึ้นมาได้แล้วก็ รวบไปเลยอย่าให้เสียของ นะครับ โอเคตอนนี้น้ำไม่พอ ต้องเติมน้ำนะครับ ขอน้ำเพิ่มหน่อย ขอน้ำเพิ่มหน่อยนึงโอเค เดี๋ยวไข่จะสุกไข่จะสุก
ประมาณนี้นะครับคนไปเลยครับ คนไป พริกไทยเพิ่มหน่อย ความหอมนะ ความหอมของพริกไทย เรามาใส่จานกัน เบคอนแบบกระหน่ำมากๆ